อะไรเนี่ย มาทำอะไรกันนี่ ฮะ
ครับ
ทำอะไรกัน
ออกมาดูอาจารย์โอ้ หาปลาไหลครับ
หาปลาไหล
ขออนุญาตยัง ฮะขออนุญาตยังยังครับ
ขออนุญาตยังนี่
ยังครับขออนุญาตครับ
ฮะ
ขออนุญาตครับ
โอ้ยลูกเป้ไม่ต้องดึงสโลปขนาดนั้นหรอก
ก็แต่งสระหลวง
เปิดรถ
แต่งสระหลวงครับ
โอ้ ตายตายตายี
ฝ มือต้องมาก่อนครับไม่ได้ไม่ได้
ถ้าแค่เปิดร่องน้ำมันดึง slope สักขนาดนั้นเลย
ต้องโชว์ฝีมือไว้ก่อนครับ ดินใส่ดำไม่ได้ก็ช่างให้แต่สระสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตูดเปื้อนดินแล้วนะ เจาะขึ้นมาไว้ตรงนั้นก็พอแล้วดินนะไม่ต้องเหวี่ยงไปนู่นหรอก นี่ครับว่าอ่าน
แล้วเดินออกไปทางไหนนี่ครับ
นู่นเลยไปนู่นเลย
นู่นเลยครับ
เดี๋ยวหาก้อนดินโยนใส่ก่อน
กระจกแตกครับพี่
วู้
ไม่สนครับ จังสันละ
ก็ดึงไปตรงนั้นก็พอแล้วไม่ต้องเหวี่ยงไปนู่นหรอก
เรียงแล้ว
เหวี่ยงไปแล้วเหวี่ยงไปทำไมนั่นน่ะ เดี๋ยวก็ต้องเกียร์ออกคือเก่าเลยนั่นน่ะ
ฮึบ เดี๋ยว
ไม่ต้องเหวี่ยงดึงไปนั่นแหละ เอาอีกแล้ว พี่มิมลงไปโชว์หน่อยดิ ไป เร็วเร็วเร็ว
ไม่เอาไม่เอา
อดีตมือหนึ่งเนี่ย อดีตมือหนึ่งโทหนึ่งเนี่ย
มองไม่เห็นแล้ว
อดีตมือหนึ่งโทหนึ่งเดี๋ยวนี้จะกลับมาเหยียบโทหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่กล้าครับไม่กล้า
ตอนนี้เป็นกบฏแล้วตอนเนี้ย
ไม่กล้าครับไม่กล้า
เป็นกบฏแล้ว
ไม่กล้าครับไม่กล้า
โอ้ลูกพี่ไม่ต้องดึงสโลปขนาดนั้นดอก โอ้ยเนาะ
เอาวางไว้ตรงนั้นเลย
เอาแล้วเอาไปแล้วไปแล้ว แค่เจาะดึงเจาะดึงเจาะดึงก็ได้แล้วเนี่ยอันนี้ก็เจาะดึงเจาะดึงไม่ต้องเวียงไปนู่นหรอก
ทำเวลานานๆจะได้คลิปนานๆครับ
โอ้
<laughs> ผมรู้กันสองคนกับอาจารย์โอ
รู้ไหมว่าน้ำมันมันแพงนี่ คุณช่วยผมเติมน้ำมันหรือไงฮะ ฮะ
ผมว่าไม่ไหลนะ ไหลไม่หมด
หมดไหม
เกือบเสมอน้ำแล้วเนี่ย
มันลึกเดี๋ยวตัวเนี้ยไม่หมดหรอกยังไงก็ไม่หมดหรอก
ครับไม่หมด ต้องขุดลึกเลย สวัสดีครับ โอ้
มาแล้วครับมาแล้ว แตกแล้ว เยอะอยู่ มาอยู่นะ
นี่ครับจะกลับถิ่นเดิมแล้วครับไปหากินอยู่โซนกระสัง โอ้หลายเดือนเลย
ยังไม่หมดเลยพี่
ยังอีกโอ้
งานเหลือเยอะเลย ทำอะไรกันนะ
งานเยอะครับที่กระสัง
มาแล้วเอามาเอาแหมาเอาแหมา
ไปตรงนั้นแหละ
ใส่ไปตรงนั้นก็ไหลไปนั่นแหละคือเก่าล่ะ นั่นบ่
แล้ว
เปิดอีกข้างหน้านั่นน่ะ เปิดโลดเอาบุงกี้ไหม
โอ้ไหลแล้วครับ อีกยังเห็นดินอยู่
เจาะลงเอง ตูดเปื้อนหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย ดึงสโลปอะไรขนาดนี้เจาะขึ้นเจาะขึ้นเจาะขึ้นก็พอแล้วไม่ต้องเวียงไปนู่นหรอก
นะฮะ ไปทำตามไหม ไม่ทำตามไม่ไล่ออกใช่ไหม
ฮะ
ไม่ทำตามไม่ไล่ออก
ไม่ทำตามนี่ ดีดหูเลย
ครับไปเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ยันแล้วนี่
ไหน
ฮะ ไปไหม ยันตอนนั้น
สวัสดีครับ เอาจ้าเลย นี่กาโม
ฮะ
กา
พี่มี่ลงไปเปิดแล้ว
จบแล้ว นี่จบ
เปิดรถมาอยู่
แล้วโครุ่นอะไรนะตัวนั้นน่ะ
โอ้ รุ่นอะไรนี่ อันนี้มิมล้อเล็กบ่ ต้องออกแล้วพี่นั่นน่ะ
น้ำเริ่มไม่ไหลแล้ว
เจาะเลยเคลื่อนแตกฮึบ ไหว
เอามือเลยจกนะ
มิมเอามืออย่างเงี้ย เอามือสองข้าง ไม่พี่เอามือสองข้างอ่ะ <laughs>
ไหลกลับ
อะไรกลับ
แล้วทีนี้มันไหลกลับดิ
ฮะ เออก็เดี๋ยวก็มานี่แหละ
จอบมาจอบมา
แข็งบ่ เปิดตอนนั้นอีกน้อยหน่อยนะ ดึงขึ้นมา ขับแมคโครอะไรมาถามไอ้คนยืนดูเลยนี่ โอ้ เลือดไหล อ้าวดูดบุหรี่อีกแล้ว
หันตูดให้ด้วย
ไหลไหม
ต้องเอามือโกยออก
โอ้ต้องเอาจอบมาขุดด้วยนี่
จะหายแนบเลยเมื่อกี้นะ ใจแบบวูบเลย
แข็งบ่ เดี๋ยวต้องเอาจอบมาเปิดครับ
มีปลาไหลไหม
เออ ทำงานไปเถอะ สนใจอะไร
ไหลไหล ไหล ต้องมาเปิดตรงนี้แล้วเดินไปขุดตรงนั้นนะ
เสียเวลาทำการทำงานผมนั่นเนี่ย
เออปิดประตูไป ปิดประตูไปไม่ต้องได้ยินหรอก
เออ ไอ้ขับรถอยู่ดีๆยังมีอะไรฮ่าฮ่าฮ่ามาอีก ไอ้เวลาเราตะโกนเรียกจนไม่เห็นได้ยินเลย ฮะ
มันคนละนั่นกัน
ฮะ
มันคนละไอ้นั่นกัน เพราะมันรู้นะ
นี่มันมีเพราะตอนนั้นที่มิมขุดอ่ะมันสุดแขนพอดีป่ะ
ครับ
เนาะ
โอ้แข็งเป๊ก
นี่มีการกดอีก ไอ้ตรงนี้เราขุดแค่สุดแขนนี่ไม่ใช่ป่ะ
ครับ
ไม่ได้เอาอะไรมาถมเลยเนาะ
ไม่ แค่สุดแขนแล้วก็เวียงไปนู่นเลย
แต่รู้สึกว่าตอนนั้นดินมันสูงกว่านี้แน่เนาะ มันสุดน่ะเนี่ย ครับตอนนี้พี่มิมเป็นคนขุดครับโยนไปนี่ ขุดกับทีมงานสทต้อม รถใหม่เฟืองรอบได้ไหมพี่มิม
ได้ครับแต่น้ำดัน
เอาน้ำดันยังไง
มันเป็นฟองออกมา
นี่ทำไงอ่ะ
นี่กำลังให้เขาแก้ไข
อยู่ไหน
ไม่รู้เขาจะเอาไปแก้ที่นู่นหรือว่าแก้อยู่นี่ แต่ทางอู่รับผิดชอบให้ทุกอย่าง
อ๋อน้ำดันได้ไง
มันยังไม่ดันหรอกแต่มันมีฟองอากาศออกอะฟองอากาศ
ออกตลอดเลย
ครับ ก็เลยให้ดูประเก็นปั๊มลมดูก่อน ดูคือเบื้องต้นก่อน แล้วค่อยทำไม่ได้จริงก็เปลี่ยนประเก็น
เกณฑ์ฝา
เป็นฝาสูบ เพราะว่ามันเป็นเก่านอกเนาะทางอูเขาก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เป็นเครื่องเก่านอก
ผมว่าเป็นกับคนพาไปซื้อมากกว่า ใครพาไปซื้อพี่ ฮะ
น้ำกรีนครับ
น้ำกรีนบ่
แต่ถ้าคันไหนดีๆก็มิมล้อเหล็ก
น่าจะเป็นกับ ว่าน่าจะเป็นกับคนพาไปซื้อน่ะ ไอ้คันนี้ได้ยินข่าวว่ามิมล้อเหล็กคนพาไปดูนะ แล้วก็เชียร์ให้เอาแต่คันนี้ด้วย คันอื่นไม่ให้เอาให้เอาแต่คันนี้
โอ้ย เจ้าของเขาชอบ เราแค่แนะนำนะเจ้าของ
เราแค่แนะนำ
เขาชอบ โอ้แต่เหยียบขึ้นดีเลย
GO8 บ่
เหยียบโยเป็ดปั๊มกึ่งไฟฟ้าน่ะ
อ๋อ นู่นปานนี่ไม่ใช่ป่ะนะ
ไม่เห็นมั้
ไม่ใช่ไม่ใช่รถป่านนี้
ใช่ไหม เชฟบ่
ฮัลโหลแซม
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม สวัสดีครับ
คนเขาแก่เนาะ